แจ่มจันทร์ ตัวนี้เจ้าแจ่มจันทร์นะครับ นี่เป็นลูกสาวเจ้ามาริโอ อายุขวบนิดๆ เร็ว ให้กินหญ้า ไม่ให้กินกล้อง แจ่มจันทร์ นี่ลูกสาวมาริโอ ดูใบดูกระโหลกสวยครับ กระบาลสวยเลย ลูกสาวเจ้ามาริโอนะครับ อายุขวบนิดๆ ไอ้ตัวนี้ก็ลูกของยิ่งลักษณ์ป่ะครับ ไอ้ลูกยิ่งลักษณ์นะครับ เป็นพี่ของเจ้ามีแบงค์ นี่เป็นตัวเมีย ลูกยิ่งลักษณ์พ่อเป็นมาริโอ ตัวนี้ใบกับกระบาลสวย เนี่ยหวานเลย แจ่มจันทร์ แต่มีปัญหาเรื่องท้องนิดนึงเนาะ
ระบบย่อยไม่ค่อยปกติ
แต่อย่างอื่นน่ะสวย เดี๋ยวถ้ามันปกตินะ เขาจะถ้ามันกินดีๆมันน่าจะอ้วนเยอะนะ ไม่สวยขึ้นเยอะเลย
มันไอ้นี่ด้วย มันอานมกินนมไม่ปกติ
อันนี้ก็ดูกระโหลกดูกระบาลกับหูสวยนะครับ ใช้ได้ อันนี้วัวของน้าวิทย์นะครับ อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง เจ้ายิ่งลักษณ์